อัปเดตข่าวสาร ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งข่าวดีบัตรคนจนรอบใหม่ เริ่มประกาศผลแล้ววันนี้เช็คได้เลย ผ่านหรือไม่ผ่าน และต้องทำอย่างไรต่อ ฟังรายละเอียดในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ หลังจากกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลและประมวลผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ด้วยก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังออกมาเผยแพร่แล้วว่า จะเปิดให้ตรวจสอบคุณสมบัติรอบใหม่ ภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้ จนล่าสุดมีการเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย จากกระทรวงการคลังได้ประมวลผลข้อมูลคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วเสร็จ ด้วยจะเปิดให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบรอบที่สองในวันที่ สามสิบ นี้ หลังจากผู้ลงทะเบียนเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านคุณสมบัติแล้ว ต้องยืนยันตัวตนดังนี้ ยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส และธนาคารออมสิน ตั้งแต่วันที่ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติเป็นต้นไป จึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด และผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับธนาคารใดก็ได้เพื่อรับสิทธิสวัสดิการนั้นที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ โดยก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังจะเริ่มให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ สามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไป ซึ่งต้องรอความชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้ง ส่วนผลลงทะเบียนที่ตรวจสอบแล้วไม่ผ่าน สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตามช่องทางและวันที่กระทรวงการคลังจะประกาศให้ท่านได้ทราบอีกครั้ง และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ